ฮอตพอตร้อนได้ไม่ต้องเติมน้ำร้อน กล้องกลับหัวซะแล้ว ลองก่อนนะ เมื่อวานนี้เปิดมาปิดฝาแน่นเกินมันพุ่ง
อืม
เนี่ยมันให้มาเนี่ยแค่นี้
เออ
ถ้าปกติอันนี้ก็ตีเลย10 บาทอะ
แค่นี้นะ
เนี่ยคิดว่าค่าเนี้ยแพงอะ
เครื่องมันดีอยู่ไหมดีไหมอร่อยนะ
นี่มีแค่นี้
เออมันแค่นี้แม่งก็เหมือนว่าเลย
เนาะ
เออ
ไม่มีอะไร ใส่ก่อน
มันแพงที่กล่องเหรอพี่
แพงอันนี้หรือเปล่าเนี่ย
คืออะไรอะ
ที่ทำให้มันอุ่นอะ
เออ
ให้กล้องดูก่อน
อ๋อจะเป็นยูทูบเบอร์
ถ่ายลงไปเล่นๆ
ถ้าอัดเสียงได้ไหม
กล้องอัดกล้องวีดีโอ
อ๋อ
โหเมื่อวานนี้โคตรร้อนอะร้อนแบบพุ่งอะ
เหรอ
แต่มันร้อนจากอะไรก็ไม่รู้ เนี่ย มันเป็นสารอะไรวะช่างบอย
เคยเคยเคยดูอยู่แหละ แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจมัน
แต่น้ำมันเข้มข้น ต้องไอ้นี่ต้องหมาล่าอร่อยอันนี้มันเป็นชาบูน้ำดำอะ
ชาบูเหรอ
รสชาติของมัน
อืม
เติมน้ำก่อน
กล่องมันสวยดีเนาะ
กล่องมันใช้ได้5 ครั้งนะจริงอ่ะ
ว่า
ล้างแล้วก็เก็บไว้ใช้อีก
ถุงนี่ใช้ได้กี่ครั้งถุงร้อนครั้งเดียวก็น่าหมดแล้ว
ครั้งเดียว เนี่ยพอใส่แล้วมันจะฟู่ๆนะ
อืม
เอาละ
ทิ้งเอาไว้นานไหมนะพี่
แป๊บหนึ่งแต่มันร้อนเร็ว
ดีอ่ะ
เสร็จแล้วก็ปิดฝา
เออแต่ไอ้ MRE ไอ้พวก
เอ้าทำไมเงียบวะ
MRE สหรัฐมันยังใช้แก๊สอยู่เลยนะ พูดถึงอะ
อันเนี้ยนะ
MRE ไอ้พวกอาหาร
เนี่ย เริ่มเดือดแล้วเริ่มร้อนแล้วดูนะ
เออ เออโอ้โหเร็วเลย
ควันขึ้นแล้ว ปิดฝาก่อนเขาบอกให้ปิดฝา เอาปิดด้านไหนวะ ชาบูเลยนะ ร้อนได้ไม่ต้องเติมน้ำร้อน พัดเชยเลย เนี่ยมันเดือดอยู่เนี่ย เสียงเดือดปุ๊บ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  อันนี้ซื้อมา35 บาท3ถ้วย100มีหม่าล่าชาบู แล้วก็เดือนหน้าเดี๋ยวจะมีรสแจ่วฮ้อน ควันขึ้นเลยช่างบอย
เดือดเดือดเร็วดิ
35 บาทก็ไม่ถือว่าแพงนะถ้าซื้อ
พี่ก็ซื้อผักมาไว้ดิ
มีผักอยู่ต้อง
ก็เอาผักมาใส่ดิ
มันใส่ไข่ได้
เออก็ไข่เอาหมูใส่
ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับของไอ้มาม่าเกาหลีที่ซองละ50ซองละ60อะไรนั้นอันนี้ดีกว่านะอันนั้นแม่งต้องต้มเองอะไรเองนะ
นี่คุ้มกว่า คุ้มกว่า เออ
อันนี้เปิดฉีกซองเทน้ำจบ
ซื้อไข่ใส่ปั๊บจบ
ที่จริงเราใส่เครื่องตามใส่เครื่องอะไรพวกเนื้อทรงเนื้อสัตว์มันก็สุกนะเพราะมันร้อนอยู่
เครื่องผักลงมา อืมโอ้ถ้าร้อนขนาดนี้แสดงว่าสุกแล้ว ความร้อนกูดูแล้วมันเยอะว่ะ
ซองมันก็ร้อนนะพอตอนหลังๆเนี่ยร้อนแล้วเนี่ย มันเป็นสารอะไรวะ
search หาแป๊บเดียว มันใช้กันแพร่หลายตัวนี้
รอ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 
อยากกินไอเนี่ย ไอของญี่ปุ่นอะ โมจิอะ
โมจิ
ที่มันแป้งที่มันย่างกับไฟอะ
อ๋อ
ที่เคยกินไหม
อันนั้นเป็นโมจิแบบดั้งเดิม
เออ แม่งไปหาในท็อปก็ไม่มี น่ากินว่ะ
โมจิอันนั้นคือโมจิแต่ถ้าเป็นลูกๆมีไส้เรียกว่าไดฟุกุ
เออไดฟุกุ ไอ้
มันมีแค่ไดฟุกุแต่โมจิไม่มี
ไอ้นั่นโมจิ มันซื้อตรงไหนมาเห็นมันเอามาถุงละน่าทำอยู่นะ
เคยกินอันนี้ไหมแป้งที่เป็นแป้งที่เป็นแบบคำๆอ่ะแล้วที่มันทำใส่น้ำคล้ายๆกิมจิอะเขาเรียกว่าอะไรนะ อันนั้นก็เป็นโมจิเหมือนกันอ่ะ
เคยเห็น
เขาเรียกว่าอะไรวะ
แต่มันเป็น
ที่มันเป็นแป้งอ่ะเนาะ
โมจิแบบนิ่มอะไรของมันนั่นน่ะ
ที่มันเราทำใส่เหมือนน้ำกิมจิที่เป็นถ้วยๆอ่ะ
เออเออ
ที่เป็นเล็กๆอ่ะ
จุ่มจุ่มใส่อ่ะ
รอประมาณกี่นาทีวะเนี่ยรอมากี่นาทีวะเนี่ย รอนั่นเนี่ยรอนั่นเนี่ยขนาดแต่ยังร้อนเนี่ย รอประมาณ8 ถึง 10 นาที เส้นจะนุ่มพอดี
มันจะเหมือนเราเวฟหรือเราต้ม เส้นอ่ะ
ต้ม
เหมือนเราต้มใช่ไหม
เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยร้อนร้อนนั่นเนี่ย
อืม
นี่มันจะบอก วิธีการทำด้วยเนี่ยวิธีการทำอยู่ตรงนี้ แล้วก็หมายเหตุมันจะมีเขียนบอกอยู่ข้างล่าง เอาใส่ไว้กันเร็วมันร้อน ลองชิมดูเดี๋ยวเดือนหน้ามันบอกว่ามันมีรสแจ่วฮ้อนด้วยเดี๋ยวลองเอาแจ่วฮ้อนมาชิม ใส่ไข่สัก2 ลูกพอดีเลยเนาะ
ใส่ไข่
ใส่ไข่แล้วก็ใส่ผักมั้ง
ใส่ผักใส่หมูใส่หมูสับอ่ะ
ไปซื้อมาไว้นะพวก
ไอ้ผักนั่นเขาได้พี่ที่มันแช่แข็งอ่ะ ผักที่มันหั่นเป็นเต๋าอ่ะอันเล็กๆอ่ะถั่วเออแครอท
อะไรวะ อ๋อที่มันเป็นแพ็คอะเหรอ
บรอกโคลี่ที่มันเป็นแพ็คอ่ะเก็บได้นานนะ
แล้วก็ซื้อหมูสับมาไว้นะ
เป็นเดือนเลยนะ เออ
มันเดือดนะเนี่ยเดือดเนี่ยร้อนนะเนี่ย โหควันขึ้นขนาดนี้ก็ คล้ายๆกาน้ำร้อนเลยเนี่ย บุ้ง เมื่อคืนนี้ปิดหมดเลยปิดเสร็จอันนี้ปิดใช่ไหมแล้วก็เอาอันนั้นวางทับ แล้วพอมันดันมากๆฝาเปิด ยังไม่ได้กินเลย กี่ทีแล้ววะเนี่ย เกือบแล้ว ไอขึ้นแล้วเนี่ย เกือบจะได้กินแล้ว
บอสไปกินข้าวเหรอพี่
อือหือ เนี่ยช่างบอย ฟึบ รสหม่าล่ามันจะอร่อยกว่า อันนี้เป็นแบบว่าไม่ใส่เครื่องอะไรเลยนะใส่เครื่องที่เขาให้มาอย่างเดียว หมอกขึ้น อย่างนี้ ไหม กินแล้วกินแล้ว